สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะเป็นคลิปที่2เด้อค่ะเด้อคลิปนี้จะเป็นคลิปที่2เพราะว่าปล่อยไปแล้วคลิปหนึ่งจะเป็นของลาวสตาร์เนาะที่ของเซียนหนุ่มกับเลขมีที่มาเข้าไปเต็มๆถ้าผู้ใดยังบ่ทันติดตามก็ไปติดตามชมได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามีทุกวันสายขยันมาทางนี้ไผสิไปนำเซียนหนุ่มบาดนี้ของเซียนหนุ่มของลาวเอ้ยของอันฮานอยเมื่อวานแตกกันสนั่นหวั่นใดไหวแตก3ตัวตบตดรอบ VIP 780อันฮานอยออกโอ้ย VIP ปะนะอันพิเศษรอบพิเศษพ่อแม่พี่น้องว่าสิว่ารอบพิเศษฮานอยออก708รอบพิเศษเข้าตัวเน้นตัวจอหมดทั้ง3อย่างพ่อแม่พี่น้องรอบกาชาดเข้าไป8998รอบพิเศษเข้า3ตัว2ตัวบนเข้าตัวเน้นตัวเจาะเมื่อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับของเซียนหนุ่มจับตามองมีไผใดไผตามเพิ่นบ่น้อมีใครได้ใครตามไหมคะหมานไหมหมานไหมเนาะอ่ะถ้ายังบ่หมานมื้อนี้ตามต่อตามไม่ตามติดเซียนหนุ่มให้มารูด4หน่วยถึง5หน่วยค่ำคือวันนี้เนาะตั้งแต่บ่าย4โมงครึ่ง5โมง6โมงเด้อพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ทุ่มครึ่งนะคะจะเป็นรอบของฮานอยเนาะอ่ะชอบก็จัดคัดก็ผ่านเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข่าและหลุดอ่ะไผสิตามของเซียนหนุ่มยับมาบัดนี้เหยียบเข้ามาเซียนหนุ่มให้มารูด4หน่วยถึง5หน่วย5กับ7 2ตัว4หาง58 59 78 79เบิ้ลก็จะเป็น55 77 3ตัว3หาง57 559 578 557 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่59 78 3ตัวเน้น2หาง559 578แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มแล้วไปต่อเป็นของใครไปต่อเป็นของดารามาดามเนาะอากาศขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆไปต่อเป็นของดารามาดามกระแตกกระจุยเมื่อวานเป็นได้คุณป้าโทรมาทันทีบ่อยแต่ฮานอยออกแล้วพ่อแม่พี่น้องเสียดายแฮงเสียดายหลายบ่ได้ตามมาดามซะแล้วเห็นของมาดามบ่เข้าจักมื้อละบุเมื่อวานนี่แตกสนั่นหวั่นไหวไปตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบปกติรอบแรกรอบกาชาดแตกบนลาง แตกทั้งบนและล่าง 6996 ไป 8998 ไป แล้วรอบที่สองว่ารอบพิเศษที่ว่าเน้นรอบพิเศษก็เข้าไป 66 รอบพิเศษแบบไม่ต้องกลับ แล้วก็มาเข้ารอบปกติ 8008 อีก อ่ะ เป็นจังใด มื้อนี้ไผสิตาม แคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง มาดามให้วันนี้รูด 4 หน่วยถึง 5 หน่วย 7 กับ 9 2 ตัว 4 หาง 2 ตัว 4 หางก็จะมี 70 71 90 91 เบิ้ลก็จะเป็น 77 99 3 ตัว 3 หาง 7 9 0 7 9 1 7 7 9 2 ตัวเน้นไป 2 หางเน้นที่ 9 รูดที่ 9 เน้นไปที่ 90 91 3 ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 790 แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของล็อกกิ๊กพารวยกราบขอบคุณขอบคุณ FC เด้อที่เข้ามาติดตามชม บ่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม กราบขอบพระคุณหลายๆของล็อกกิ๊กพารวยไปรอบปกติ 9009 เข้าตัวเน้นตัวเจาะพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านมื้อนี้ล็อกกิ๊กพารวยให้มา รูด4หน่วยถึง5หน่วย 6 กับ 8 2 ตัว 4 หาง 61 62 81 82 เบิ้ลก็จะเป็น 66 88 3 ตัว 3 หาง 681 682 686 2 ตัวเน้นไป 2 หางเน้นที่ 8 รูดที่ 8 เน้นไปที่ 81 82 3 ตัวเน้นหางเดียวไม่เดียว 682 แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวย แล้วไปต่อเป็น ของเลขมีที่มากำลังเดินแล้วเด้อเลขมีที่มา ไปรอบกาชาด6996เนาะมื้อนี้มือใหม่ตามต่อ เลขมีที่มา ให้มารูด 4 หน่วยถึง 5 หน่วย 2 กับเข้าตัวเน้นตัวจอเด้พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ลาวสตาร์เพิ่นก็เข้าตัวเน้นตัวจอเด้ แบบบ่ต้องกล่าวของเลขมีที่มา เข้าไปติดตามชมได้ลงคลิปให้แล้ว วันนี้เลขมีที่มาให้มารูด4หน่วยถึง5หน่วย 2 กับ 3 2 ตัว 4 หาง 2920 3930 เบิ้ลก็จะเป็น 2233 3 ตัว 3 หาง 239 230 223 2 ตัวเน้นไป 2 หางเน้นที่ 3 รูดที่ 3 เน้นตัวใดออกตัวนั้นตัวนี้อาจัดไปพ่อแม่พี่น้อง เน้นที่ 3930 3 ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 239 แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของค่าย เป็นของช่อเชษชัยเอาคือบ่ไปช่อเชษชัย คือเทียคือขึ้นหน้าปกหน้าจอมื้อนี้มื้อวานคือบ่ไป มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่เด้อ ชอเชษชัยให้มารูด4หน่วยถึง5หน่วย9กับ1 2ตัว4หาง93 94 13 14เบิ้ลก็จะเป็น99 11 3ตัว3หาง913 914 991 2ตัวเน้นไป2หางเน้นที่1รูดที่1เน้นไปที่1314 3ตัวเน้น เม็ดเอ้ยเน้น2หางแล้วกันเนาะ3ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่913 914แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของชอเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อแล้วไปต่อเป็นของ แมวน้อยนำโชคเด้อค่ะเด้อบางเที่ยมาดามเบิงให้เพิ่นบ่ชัดเจนเด้อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์กันสะเซวเมื่อวานในงานเขาเลยมาดามเพราะว่าเมื่อวานลาวสามัคคีเนาะรอบที่2บ่ฮู้เนาะพ่อแม่พี่น้องว่าออกตัวใด FC ก็ให้ความร่วมมือดีๆน่าฮักมากๆเนาะพอมาดามบอกว่าบอกในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตัวใดแน่ว่าซั่นเพิ่นก็เข้ามาบอกเนาะอ่ะมื้อนี้ตามต่อเฮา วันนี้ตามต่อตามใหม่ แมวน้อยนำโชคให้มารูด5หน่วย4หน่วย3กับ9 2ตัว4หาง3 4 3 5 9 4 9 5ตัวกัน98 3ตัว2หาง1 3 4 1 0 9 4 2ตัวเน้นไป3หางเน้นไปที่3 4 3 5 9 4 3ตัวเน้นมาเลย1 3 4 0 9 4แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลข แมวน้อยนำโชคเนาะอ่ะกราบขอบคุณขอบคุณแมวน้อยนำโชคที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆแล้วไปต่อเป็นของ ซองสุวรรณ ของซองสุวรรณเป็นจังไดซองสุวรรณ ซองสุวรรณก็บ่ไปมื้อนี้ไปใหม่ตามใหม่ ตามต่อตามใหม่ซองสุวรรณให้มา รูด4หน่วยถึง5หน่วย8กับ9เอา8กับ0โอ้ยเราคักเราเนี่ย2ตัว4หาง86 87 06 07เบิ้ลจะเป็น88 00 3ตัว3หาง806 807 800 2ตัวเน้นไป2หางเน้นที่8รูดที่เน้นที่0รูดที่0เน้นไปที่06 08โอ้ยเนาะ06 07พ่อแม่พี่น้อง3ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 806แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของ เลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้ากับบุไปกับขอโทษขออภัยแทนเลขลับนางฟ้าผู้ใดเป็นแฟนคลับเพิ่นเนาะ มื้อนี้มือใหม่ตามต่อตามติดวันนี้วันใหม่ไปใหม่ เลขลับนางฟ้าให้มารูด 4 หน่วยถึง 5 หน่วย 8 กับ 9 2 ตัว 4 หาง 80 81 90 91 เบิ้ลจะเป็น 88 99 3 ตัว 3 หาง 890 891 889 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 80 90 3 ตัวเม็ดเดียวหางเดียวที่เน้น 890 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้ากราบขอบคุณขอบคุณเลขลับนางฟ้าที่ให้ตัวเลขแนวทาง มาวางทางช่องมากราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป คลิปต่อไปจะเป็นของเลข ฮานอยโอ้ยนั่นลาวสามัคคีเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ